สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Ragnarok Eternal Love นะครับ Mobile นะโอเคก็วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็จะพามาทำหมวกนะครับใบหนึ่งนะครับ ที่เป็น quest ลับนะครับเมือง Comodo นะ ก็อย่างแรกเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ warp มาที่เมือง Comodo นะครับแล้วเดี๋ยวเรา จะไปทำ quest กันเลยนะครับก็พอ warp มาเมือง Comodo เสร็จแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะต้องมา หา NPC ตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ แถวๆนี้นะจะนอนอาบแดดอยู่ไม่ใช่อาบแดดหรอกเขาเรียกว่านอนอยู่แล้วกันนะ นี่นะครับจะเจออยู่นี่นะ นี่นะครับ กดคุยไปเลยนะครับ นี่นะครับกดคุยไปเลย นี่ครับเราก็จะได้ขวดมานะครับ แล้วเราก็เอาไปส่งให้กับ NPC ที่อยู่ตรงตู้สีแดงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ NPC ตัวนี้นะ ชื่อว่าฮานินะ NPC ตัวนี้นะแล้วเขาก็จะให้ของเรามานะครับอีกอันนึง กดคุยไปเลยนะครับนี่ครับเขาก็จะให้แว่นกันแดดมานะ แล้วเราก็ นี่นะครับ ไปหา NPC อีกตัวหนึ่ง ซึ่งอยู่ไกลหน่อยนะครับอยู่บนนี้เลย นะครับ อันนี้ผมก็จะพาทำ แบบว่าทุกขั้นตอนเลยนะ ใช่ตรงนี้ไหมโอเคตรงนี้นะ นี่นะครับ NPC คนนี้ นะครับเบกกี้ นะครับแล้วเขาก็จะให้กระเป๋าตังเรามานะ wallet นะ นี่นะครับ พอได้ตัวกระเป๋าตังเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ต้อง ไปส่งอีกนะครับ คือว่ามันค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับ เดี๋ยวหาทางลงก่อนนะ กลางเมืองเลยนะ มาหาตัวอโลฮานะคือตาเท่า กลางเมือง ซึ่งเรายังไม่ได้คุย quest เลยนะ ไหนนะไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ นี่นะครับ น่าจะเป็นอันบนนะ กระเป๋าเงินนะครับแล้วตาเท่าก็จะให้หินเรามานะครับอันหนึ่ง นี่นะครับเราได้หินมาแล้วนะ เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยครับมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆนะครับ พอดีผมลืมปิดเสียงนะ แล้วเราก็ไปข้างบนนะครับตรงนี้เลยนะ ไป ค่อยๆเดินไป อันนี้ก็เป็นการปลดล็อกหมวกนะครับหมวกก็น่ารักน่ารักนะครับไม่ได้แบบบวก status อะไรมากมายนะครับสงสัยมาผิดอันน่าจะเป็นอันนี้นะ นี่นะครับแล้วก็คุยกับคนนี้นะ
私は戦士団団長アルタイだ。
นี่นะครับ
コモドを守るのが私の役目だ。
เราได้สร้อยคอมาแล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็มาคุยกับ NPC ข้างๆตัวนี้นะ นี่นะครับ
夢の中で自分の運命が見えるだろう。
นี่นะครับ
若者よ。
โอเคพอเราได้ยามาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราวิ่งมาข้างล่างเลยนะ นี่นะครับตรงรูปหมวกเลยนะ นี่นะครับวิ่งมาเลย ก็เป็นหมวกนะครับที่แบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอะมีผลไม้อยู่บนหัวนะแล้วก็ทรงผมเท่ๆนะครับ ไป วิ่งลงมาวิ่งลงมา เดี๋ยวก่อนนะผมว่าผมมาผิดนะ มันต้องมาตรงนี้ก่อนสิ ตรงนี้นะครับผมมาผิดนะ ไม่ต้องขอโทษด้วยนะผมวิ่งก่อน ผมข้ามไปอันหนึ่ง นี่นะครับมาตรงนี้ก่อนเลยนะ นี่นะครับ ไหนเอ่ย NPC ตัวไหนอ๋อตัวนี้นะครับคุยกับ NPC ตัวนี้นะ เมื่อกี้ผมข้ามไปอันหนึ่งแล้วเราก็ไปตรงรูปหมวกเลยนะครับเดี๋ยวจะวิ่งเลยนะ อันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับที่ผมพางงนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่ะคุยไป
冒険者さん、コモドの伝説に興味があるの？
นี่นะครับ นี่นะครับเราก็จะได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป กลางเมืองกัน ไปเปิดกลางเมืองแล้วกันนะจะได้ดูแบบดีๆหน่อยเนาะ เราต้องกด รับตรงสำเร็จ quest ก่อนนะ โอเคตรงนี้แล้วกันเนาะ หาก่อนนะขอหาก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ต้องอันนี้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้อง quest นะครับ นี่ได้หมวกมาแล้วนะครับ นี่นะครับเราได้หมวกมาแล้วนะนี่นะครับอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของหมวกนะครับ ก็เพิ่ม status 2นะครับแล้วก็เพิ่ม damage นะ 3% นี่นะครับก็เป็นแบบนี้นะสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บนะ เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับที่มีเสียงเข้ามารบกวนแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เบอร์ตอนส่ง quest นะครับ นิดนึงโอเค ยังไงก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอันนี้ก็เป็น quest เขาเรียกว่า quest ลับแล้วกันเนาะของเมือง Comodo ก็มาทำกันได้นะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ